วันนี้ผมจะมาทำข้าวต้มผัดนะครับ ห่อไม่สวยนะ แต่ว่ารสชาติพอใช้ได้อยู่ครับ สูตรนี้จำมาจากที่ป้าเคยพาทำนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ขั้นตอนแรกก็หาใบตองนะครับ แล้วก็กล้วยสุกครับ แล้วก็ข้าวสารเราแช่น้ำและล้างสะอาดแล้ว จากนั้นนะครับ เราทำการเติมน้ำกะทิลงไปนะครับ วันนี้จะใช้เป็นหัวกะทิผสมกับน้ำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปนะครับ เพราะว่าน้ำกะทิเริ่มร้อนแล้วเนาะ ส่วนเรื่องความหวานมากหวานน้อย อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ เราก็ค่อยๆ เติมลงไปละกัน อย่าเพิ่งเติมครั้งเดียว จากนั้นนะครับ ทำการเติมเกลือไปตัดรสชาตินิดหน่อย จากนั้นนะครับ ก็ชิมน้ำกะทิดูว่ารสชาติหวานหรือว่าได้ตามที่เราต้องการหรือยังนะครับ พอได้แล้วเราก็นำข้าวที่เรานะครับ แช่น้ำนะ ล้างสะอาดแล้วนะครับ ปล่อยให้สะเด็ดนิดนึง เอามาใส่ในหม้อนะครับ คนให้เข้ากันครับ คนไปเรื่อยๆ นะครับ อย่าวางนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อครับ ค่อยๆ คนไปจนเริ่มแตกตากบแบบนี้นะ เขาจะเริ่มมีอาการหนืดนะครับ แบบนี้เลยครับ ก็จะเริ่มได้ที่แล้วครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการนะครับ ปิดไฟได้เลยนะครับ แต่ว่าก็คนให้ความร้อนมันออกหน่อยนะครับ ก่อนจะห่อนะ จากนั้นมาทำการห่อแบบนี้เลยครับ ชอบขนาดชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ความชอบนะ อันนี้ใบตองมีจำกัด ผมจะทำชิ้นใหญ่นิดนึง แต่ว่าห่อไม่ค่อยสวยทุกคน ครั้งแรกจริงๆ ครับ เพิ่งหัดทำนะ แต่ว่าการปรุงทำเป็นอยู่ครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ ห่อแหลมบ้างใหญ่บ้างนะครับ แล้วแต่ว่าจะห่อออกมาแบบไหนนะครับ ไม่ใช่มืออาชีพนะ แต่ว่าทำกินได้อยู่ ป้าเคยบอกไว้ว่าไม่จำเป็นต้องห่อสวยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราทำกินเองเนาะ มันต้องแกะใบตองอยู่ดี รสชาติก็อยู่ที่เรากินแล้วอร่อยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ได้กล้วยมานะ เป็นกล้วยบ้านนะครับ สวยๆ แบบนี้เลย ที่จริงนะครับ ถ้าแบบว่ากล้วยมันงอมกว่านี้มันก็จะหวานอร่อย อันนี้ก็หวานอร่อยนะ กล้วยกำลังทีได้ที่ครับ ห่อแบบนี้เลยครับ หมุนมับมับมับนะ สูตรนี้ป้าพาทำ แต่ว่าก็ไม่เหมือนต้นฉบับครับ แต่ว่าวิธีการปรุงทำประมาณนั้นนะครับ ใครที่มีเทคนิคการห่อสวยๆ ลองบอกหน่อยนะ อันนี้ผมห่อแล้วมันได้แค่นี้จริงๆ ทุกคน ไม่ได้ตัดใบตองด้วย ห่อตามที่มีนะครับ ได้เต็มหัวเลยทุกคน อันใหญ่มาก กินชิ้นเดียวคืออิ่มเลยครับ ก็ค่อยๆ ห่อไปเรื่อยๆ นะครับ ห่ออยู่คนเดียวครับ บอกเลยว่าจะหมู่หรือจ่าก็รอดูตอนสุกนะครับ ทุกคนค่อยๆ ห่อไป วันนี้ทำเยอะพอสมควรทุกคน กะว่าแบบว่าเอาไปให้เพื่อนบ้านชิมด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าก็บอกเลยว่าทำด้วยใจทุกคน รสชาติไม่อร่อย แต่ว่าทำด้วยหัวใจก็บอกเลยว่ามันอาจจะอร่อยแหละเนาะ ผมก็จะห่อชิ้นใหญ่นิดนึงทุกคน เพราะว่าใบตองมันมีจำกัด ห่อตามขนาดใบตองนะ กล้วยก็โปะมับเข้าไป ตอนแรกกลัวว่ากล้วยจะไม่พอ แต่ว่าพอห่อไปห่อมาทุกคน กล้วยเหลือเยอะพอสมควรนะ ก็เลยแบบว่าเริ่มห่อแบบผ่าสองพอ ตอนแรกผ่าสามนะครับ ก็จะห่อแบบนี้ครับ สวยมั่งไม่สวยมั่งนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสวยแหละเนาะ เพราะว่าไม่ใช่มืออาชีพครับ แต่ว่าห่อได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วแหละ ก็สุดยอดอยู่ครับ เพราะว่าห่อจำนวนเยอะเหมือนกันทุกคน ก่อนจะนำไปนึ่งนะครับ นี่ชิ้นสุดท้ายแล้วครับ ใบตองก็มันไม่ค่อยสวยอะ ช่วงนี้ลมมันแรง ใบตองมันก็แตกๆ นิดนึงทุกคน อันนี้เป็นฝีมือข้างหน้าเนี่ยนะครับ น้องเขาลองห่อแล้วมันห่อไม่ได้ครับ ก็เลยสุดท้ายกลายเป็นผมทำคนเดียวครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ห่อให้เพื่อนๆ กินเนาะ รสชาติอร่อยแน่นอนเนี่ยครับ ได้มาเต็มหวดแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเอามาเรียงใส่หวด นำไปนึ่งครับทุกคน ตอนแรกว่าจะทำข้าวต้มที่เป็นแบบไม่ใส่น้ำตาล เป็นข้าวต้มแบบภาคอีสานนะ กลัวว่ามันจะเปลืองแก๊สนะทุกคน ก็เลยทำเป็นแบบข้าวต้มผัดครับ จะได้ลดระยะเวลาลง เต็มหวดแบบนี้ครับ จากนั้นใส่น้ำนะครับ ตั้งไฟเอาหวดใส่ครับ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้แหละ ชิ้นใหญ่ๆ นี่ครับ เริ่มร้อนแล้วครับ ก็จะนึ่งไปเรื่อยๆ ทุกคน รอดูตอนสุกว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ผ่านไปนะครับ ข้าวต้มเริ่มสุกแล้วครับ ก็จะสีสันหน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคนครับ ก็เหลืองอร่ามน่าทานอยู่นะ เดี๋ยวผมจะมาลองชิมดูครับ เพราะว่ามันสุกแล้วหรือเปล่านะ ลองแกะดูก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสุกหรือไม่สุกนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่ชิ้นแรกกันเลย ชิมเองก่อนนะ ก่อนจะไปให้คนอื่นกินนะครับ บอกเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงก็ต้องรอลุ้นครับ แต่ว่ารสชาติข้าวเหนียวที่ผมมูนก็คือไม่หวานมากครับผม ก็เน้นแบบว่ารสชาติหวานอ่อนๆ นะ เพราะกล้วยมันหวานอยู่แล้ว นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ชิ้นยาวมากทุกคน กินชิ้นเดียวก็คืออิ่มข้าวเลย แต่ว่าบอกเลยว่ากล้วยนี่สวยมาก เป็นกล้วยบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดู ชิมเองอร่อยเองก็ถือว่าน่าจะใช้ได้นะ ชิมไปแล้วบอกเลยว่ารสชาติอร่อยมากทุกคน ชอบเลยอะ แบบว่าวันหลังถ้ามีคนเอากล้วยมาให้อีกก็จะทำข้าวต้มอีกครับ อร่อยดีครับ สูตรนี้นะ เป็นสูตรของป้านะครับ พี่สาวของแม่นะ พาทำครับ อร่อยรสชาติดีครับ ส่วนใครที่อยากทำข้าวต้มผัดนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากครับ